ครับ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวเวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬกัน ลูกค้าส่งมาผ่าหมกแก้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะรีวิวรถให้ดูก่อน นี่ โดยรวม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูว่ารถเขามีอะไรบ้าง อ่า ด้านบนก่อนเลย กระจก นาโปเลียน ปั๊ม ฐานดำแท้ ก็มาช่วงหน้า จานจูปิเตอร์ สายถักเกิน ยางหน้าลายตรง นี่ แล้วก็มีที่ยึดสาย อ่า อันนี้หัวครับ ไล่น็อตหัว ละเอียดจริงคันนี้ อะไหล่ไม่แน่น แต่รวมๆแล้วหล่อ อ่า นี่ดู ลูกค้าไล่น็อตนะคมมาทั้งคันครับ น็อตเลส แล้วก็มีพักเท้าหน้าวีเนียม ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็นี่ พักเท้าไฮยาเต้ ลั่นๆเลย แล้วก็โช้คเป็นของโชว่าตัวป่องสั้น ก็นี่ครับ มือลิง แล้วก็ล้อเป็นของคอม คอมทรงเอ อ่ายางหลังเป็นมิชลิน เอ็ม สามสิบห้า เบอร์สองสองห้าครับ ก็มีน็อตคันเกียร์เลส แล้วก็น็อตอุดจานไฟ สำหรับใครที่ขี่ตัวนี้อยู่ แต่อยากแต่งสวยแต่งงบ งบไม่ไม่ไม่สูงมาก นี่ผมแนะนำเลย อย่างเงี้ยก็หล่อผมบอกให้ ไม่จำเป็นต้องเทพครับ นี่ปั๊มเดิมด้วย แต่บอกเลยว่ารถหล่อมาก สะอาดจัดเลย แล้วก็นี่ผมลืมเลย บูทหน้าตะกร้าครับ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน อ่า โอเคครับ รู้เรื่อง